สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 5 กันยายน 65 เด้อ มาเบิ่งแนวทาง มาเป็นสะพานบุญซอยกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ มื้อนี้มาให้ฮานอย ผู้ใดมักขึ้นเครื่องไปฮานอยก็ไป ผู้ใดมักไปลาวก็ไปเด้อ มื้อนี้เด้อ ขอให้ร่ำขอให้รวย มื้อนี้มาขอโชคลาภจากทวดปู่ใหญ่แดงโสม ขอธูปให้เด้อ มื้อนี้เป็นแนวทางเท่านั้น ขอให้วิจารณญาณในการรับชมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเห็นตัวใดก็เอาไปตามนั้นเด้อ ผู้ใดเห็นตัวใดก็ได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้แด่เด้อ ฝากช่องอาจารย์แม่น้ำเพ็ญพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ สิลงให้ทุกมื้อ บ่ว่าลาว บ่ว่านอย อันนี้ฮานอยทุกนอยเด้อ ผู้ใดอยากได้ตัวใด ผู้ใดเห็นตัวใดก็เอาไปโลดเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวย ขอให้มีโชคมีลาภฮานอยมื้อนี้ เป็นแนวทาง เป็นแนวทางเท่านั้น ผู้ใดมักก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งเด้อ บ่มีหยังให้ อาจารย์แม่น้ำเพ็ญก็บ่มีหยังให้เด้อพี่น้องเด้อ มีแต่จั่งซี้ล่ะ ผู้ใดอยากได้ก็เอาไป ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้มั่งขอให้มี ขอให้เป็นเศรษฐีกันทุกคนเด้อ รวยๆ เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ ขอให้โชคให้หมานกันทุกคน อย่าลืม 8 กับ 3 ตัวเดียวกัน 83 ได้ 32 ได้ 81 ได้ 87 ได้ 71 ได้ 21 ได้ 27 ได้ พี่น้อง 85 ได้ 87 ได้ 72 ได้ 17 ได้ อย่าลืม 8 กับ 3 ตัวเดียวกัน 2 กับ 5 ตัวเดียวกัน 7 กับ 1 ตัวเดียวกัน หรือสิเป็น 80 70 01 28 78 58 21 27 เด้อพี่น้องเด้อ เห็นตัวใดก็ขอให้รวย ขอให้มั่ง ขอให้มี ขอให้เป็นเศรษฐี ขอให้โชคดีกันทั่วหน้า ตำนอยแซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ ตำนอยแซ่บๆ พี่น้อง ผู้ใดอยากแซ่บก็มาเบิ่งเอา ผู้ใดเห็นตัวใดก็ไปกันโลดเด้อพี่น้องเด้อ เห็นแล้วก็ขอให้รวย ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้มั่ง ขอให้มี ขอให้รวย มื้อนี้วันที่ 5 กันยายน ปี 65 เด้อ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเห็นตัวใด เป็นสะพานบุญให้ ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กันทุกๆ คน เห็นตัวใดก็ขอให้มันออก บอกตัวใดก็ขอให้มันได้ ขอให้บ้านบุญนาคราชทวดปู่ย่าศรัทธาธรรม ขอให้ช่องอาจารย์แม่น้ำเพ็ญพารวย ขอให้ทุกคนรวยๆ กันเด้อ รวยๆ เด้อทั่วหน้าเด้อ เบิ่งเห็นตัวใดก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ รวยๆ ปังๆ เด้อพี่น้องเด้อ